สวัสดีครับ ครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Nikatec Cut สี่สิบ นะครับผมเป็นลักษณะของเครื่องพลาสมาคัตที่หลายคนเนี่ยยังทวงการรีวิวอยู่นะครับผมว่ามันจะเหมาะกับการเอามาใช้งานไหมแล้วก็ น่าจะซื้อมาใช้หรือไม่นะครับผมอันนี้ก็เป็นตอนที่หนึ่งนะครับผมและเหมือนเดิมนะครับก็คงจะเป็นลักษณะแบ่งเป็นตอนย่อยๆเพื่อที่จะมันได้ครอบคลุมมากที่สุดแล้วก็มันจะไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Nikatec Cut สี่สิบ นะครับผมอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องจริงๆแล้วตัวนี้ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากเลยนะครับผมก็จะมีสายกราวนะครับผมสายกราว แล้วก็หัวตัดนะครับผมหัวตัดซึ่งจะอยู่ในห่อแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นแบรนด์ของ Nikatec เองก็คือเป็นแบรนด์ของไลลอนเองที่มาทำตลาดในอีกตลาดหนึ่งนะครับผมก็จะมีสายกราวนะครับเป็นสายกราวขนาดสามร้อยแอมป์ สายแก๊สนะครับแก๊สยาวประมาณสักสามเมตรแล้วก็เป็นหน้าม้วนหัวตัดแบบนี้ยาวประมาณห้าเมตรนะครับผมห้าเมตรมีสวิตช์ในการเปิดปิดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ อ่าซูเปอร์อินเวอร์เตอร์นะครับตู้ปัจจุบันก็จะเป็นตู้อินเวอร์เตอร์หมดอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันทำงานได้ดีกว่าไฟนิ่งกว่าและก็เป็นลักษณะของประหยัดไฟนะครับผมประหยัดไฟสามารถเสียบกับไฟบ้านได้ เกือบทั้งหมดนะครับผมถ้าเกิดว่าไฟบ้านเราเนี่ยต่อแบบ ขนาดสายไฟมาตรฐานคือสองคูณสองจุดห้านะครับก็สามารถเสียบได้เลยนะครับผม อ่า เรามาดูหน้าตาของเจ้าตัวนี้กันนะครับผม บทที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นการลักษณะของรีวิวหน้าตาด้านนอกกับด้านในนะครับผมเสร็จแล้วในตอนต่อๆไปก็จะเป็นการ เอาไปใช้งานให้ดูในบางส่วนนะครับผมที่ครูโจได้ทำนะครับแล้วก็อาจจะมีวิดีโอจากทางบริษัทเองที่เขาตัดนะครับผมก็จะ <coughs> เป็นลักษณะของงานเหล็กหนานะครับผมซึ่งครูโจไม่ได้ตัดเหล็กหนานะครับผมก็จะเอามาให้ดูว่ามันสามารถตัดได้นะครับผม มาดูตรงส่วนของหน้าตาก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีอินเสิร์ตภาพใหญ่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม เป็นอ่าเป็น Nikatec นะครับผมหน้าจอก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดทางด้านหลังเนาะแล้วจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับผมก็คือแล้วก็มีปุ่มหมุนนะครับเป็นปุ่มหมุนศูนย์ถึงสี่สิบแอมป์นะครับผมหน้าจอจะโชว์เป็นแอมป์มีปุ่มติด power และปุ่ม โอ ซี นะครับผมเวลาที่เครื่องมันร้อนจัดและตัวนี้ขึ้นสีเหลืองจะก็จะตัดฟังก์ชันการทำงานทำให้ใช้งานไม่ได้ เครื่องที่ดีนะครับผมจะต้องมีการ protect ตัวเองไม่ให้ถ้าเกิดเกินกำลังของตัวเองเนี่ยเครื่องมันต้องตัดนะครับผมตัดเพื่อให้ไม่ความเสียหายมันลุกลามไปที่อื่นนะครับผมดังนั้นก็คือถ้าเครื่องตัดเนี่ย ไม่ได้ว่าแปลว่าเครื่องผิดปกตินะครับผมแต่ว่าเครื่องทำงานได้ตามที่มันถูกออกแบบมาถ้าเครื่องไม่ตัดแล้วการเสียหายลุกลามอันนั้นต่างหากที่จะทำให้เครื่องมันมีความเสียหายที่รุนแรงนะครับผมแล้วก็จะมีเกจนะครับผมเกจที่เป็นวัด pressure ของลมที่ต่อเข้ามานะครับพลาสมาจะใช้ลมจากถังลมนะครับผมพลาสมาจะใช้ลมจากถังลมในการเป่าน้ำเหล็กนะครับดังนั้นก็คืออุปกรณ์ในตู้จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับผม ก็เรามาดูตรงส่วนของ อ่ะ ขั้วต่อหน้าเครื่องนะครับขั้วต่อหน้าเครื่องซ้ายสุดก็จะเป็นขั้วลบนะครับขวาสุดจะเป็นขั้วบวกขั้วลบนี้เราจะเอาไว้ต่อกับอุปกรณ์หัวตัดนะครับผมหัวตัด การที่เราต่ออุปกรณ์หัวตัดในขั้วลบเนี่ยจะทำให้ความร้อนสะสมในหัวตัดเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ชิ้นงานชิ้นงานเอามาจับกับขั้วบวกการที่ชิ้นงานจับกับขั้วบวกทำให้ชิ้นงานมันเกิดความร้อนที่มากกว่านะครับผมเวลามันเกิดการอาร์คการตัดการเป่าน้ำเหล็กทิ้ง มันก็จะทำให้ได้ความหนาของชิ้นงานที่มันมันมันดีกว่านะครับผมตัดได้ได้เนียนกว่านะครับผมแล้วก็มีตรงส่วนของสวิตช์สอง pin นะครับผมเป็นสวิตช์เปิดปิดไกสวิตช์ธรรมดานะครับผมเป็นลักษณะของสอง pin แล้วก็มีปุ่มพิเศษก็คือตัวนี้นะครับปุ่ม Pilot Arc นะครับผมซึ่งจะต้องเอามาต่อกับตัวนี้นะครับเป็นโหมด Pilot Arc คำถามคือถ้าเราไม่ต่อได้ไหมถ้าเราไม่ต่อก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่การ arc ก็จะกลายเป็นระระบบการเขี่ย arc นะครับซึ่งมันก็จะเหมือนตู้คัดรุ่นกันก่อนนะครับ Pilot Arc จริงๆแล้วหลักการมันคือก็จำลองขั้ว บวกนะครับผมไปไว้ใกล้ๆกับปลายอิเล็กโทรดพอเรากดสวิตช์ปุ๊บมันก็จะเกิดการ arc เป็นลักษณะของ short circuit แล้วก็เป็นลักษณะของเปลวไฟ arc ออกมานะครับผมซึ่งเราเรียกว่าเปลวไฟ arc ตัวนั้นว่าเป็นเปลวไฟ Pilot Arc นะครับผมก่อนที่จะเป็นเปลวไฟอิเล็กโทรด arc นะครับผมมันจะเป็นเปลวไฟ Pilot Arc ก่อน โดยที่ไม่ต้องใกล้ชิ้นงานก็ได้นะครับผมแต่ถ้า Pilot Arc มันไม่มีการ ตัดเนี่ยครับผมไม่มีการตัดต่อเนี่ยอิเล็กโทรด arc ก็จะไม่รับช่วงต่อแต่ถ้า Pilot Arc เสร็จแล้วปุ๊บแล้วเราเอาไปตัดชิ้นงานนะครับ Pilot Arc จะทำงานประมาณ สองถึงสาม วินาทีก่อนที่ Pilot เอ่อ Electrode Arc ก็จะทำงานในการตัดชิ้นงานต่อนะครับผมอันนี้อันนี้ก็คือถ้าเราไม่ได้ต่อมันก็จะกลายเป็นลักษณะของการเขี่ย arc นะครับผมก็คือใช้ระบบการ arc โดย อิเล็กโทรด arc ไปเลยนะครับผม หน้าตู้มันก็จะมีแค่นี้ครับ ปรับง่ายๆเหมือนเหมือน mma นะครับผมก็คือปรับไปนะครับผมทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีปุ่มเปิดปิดเนาะแล้วก็มีสายไฟนะครับผม เอ ซี ยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็มีปุ่มแก๊สเข้านะครับผมแก๊ส input นะครับพอแก๊ส input ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของตัว drain น้ำนะครับ ตัวดักน้ำนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเกจปรับ pressure นะครับ pressure ลมที่ลมเข้าไปนะครับ เราก็ทำการเวลาการปรับเราก็ยกแล้วก็บิดนะครับผมมันก็จะเป็นการปรับ pressure แรงดันไปที่หน้าจอว่าเราจะเอาหน้าจอที่เท่าไหร่ในการตัดนะครับ บางเครื่องระบุไว้เลยว่าถ้าต่ำกว่าสี่บาร์เครื่องจะไม่ทำงาน ถ้าเกินสี่บาร์ไป สวิตช์ pilot มันถึงจะทำงานแบบนี้นะครับผมมันก็จะทำให้เป็นการ safety นะครับผมเพราะบางทีถ้าเกิดแรงดัน ลมบาร์มันไม่ถึงเนี่ยตัดไปปุ๊บเราก็จะได้ชิ้นงานที่ที่เละเทะก็คือตัดได้ไม่สวยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราปรับมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ ปั๊มลมของเรานะครับปรับปรับตัวสตาร์ทกับตัว stop เนี่ยอยู่ที่สี่ถึงเจ็ดบาร์อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราปรับสูงจนเกินไป มันก็จะตัดได้ช่วงแค่สั้นๆนะครับผมทำให้เราก็อึดอัดเวลาใช้งานอีกมันตัดได้สั้นนะครับผมดังนั้นก็ควรที่จะปรับตามที่พอดีตามที่คู่มือแนะนำไว้นะครับผมว่าให้ปรับที่เท่าไหร่นะครับผม วิธีการปรับก็คือยกหัวขึ้นนะครับผมแล้วก็บิดนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำการกดล็อกลงนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของสาย สายที่ต่อเข้าปั๊มลมนะครับผมปั๊มลมปุ๊บครูโจก็ได้เอาทำต่อเป็นช่วงสั้นๆนะครับผมแล้วพอเราจะใช้งานเราก็เอาหัวเนี่ยไปต่อกับสายสายปืนลมสายอะไรทีหนึ่งที่มันยาวๆนะครับมันก็เราก็จะได้ไม่ถูกจำกัดด้วยระยะทางเพราะว่าสายที่แถมมาก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับผมเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยไปไปเสียบกับปั๊มลมอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาภายนอกของเครื่องแล้วเดี๋ยวเราไปแกะข้างในดูนะครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างครับ ตรงส่วนนี้นะครับไส้ในสังเกตว่าก็จะคล้ายๆกับตู้เชื่อมโดยทั่วไปนะครับผม ลักษณะที่คล้ายก็คือเป็นลักษณะของคล้ายตู้เชื่อมอาร์กอนด้วยซ้ำนะครับผมเพราะจะมีระบบ High Frequency หรือระบบ Pilot Arc เข้ามานะครับผม โอเค เรามาดูตรงส่วนของที่หลักๆที่เราจะดูได้นะครับผมตรงส่วนนี้จะเป็นตัว ครับผมตรงส่วนนี้เราจะเห็นว่าจะมี bridge ไดโอดนะครับผม bridge ไดโอดอยู่สองตัวนะครับช่วยกันทำงานนะครับก็จะทำให้การนำกระแสเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเพราะมันจะสลับการทำงานนะครับผมทำให้มันความร้อนมันไม่ได้สะสมอยู่ในตัวเดียวจนเกินไปนะครับตรงนี้ให้มาถึงสองตัวนะครับผม เรามาดูภาคตรงส่วนของชิปนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นระบบ MOSFET นะครับผม MOSFET สี่สิบ เอ็น หกสิบ นะครับผมรับกระแสโหลดได้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาที่ สามสิบแปด แอมป์นะครับผมอุณหภูมิที่ เก้าสิบ องศาเนี่ยก็คือรับกระแสได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับผมมีทั้งหมด สอง คู่หรือ สี่ ตัวนั่นเองนะครับผมเวลาทำงานก็จะทำงานเป็นคู่สลับบวก บนกับล่างนะครับผมซึ่งก็รวมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วแอมป์กระแสจริงๆเนี่ยคิดที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาก็น่าจะได้ถึง ห้าสิบ แอมป์นะครับผม ห้าสิบ แอมป์เลยทีเดียวดังนี้ดังนั้นการันตีได้เลยว่าน่าจะให้กระแสที่ออกมาตรงนะครับผมตรงส่วนนี้เป็นของภาคไดโอดนะครับผมไดโอดมีทั้งหมดอยู่ สี่ คู่นะครับผมด้านนี้ สี่ ตัวและด้านนี้อีก สี่ ตัวนะครับก็เป็น สี่ คู่เนาะ อ่าแล้วมาดูตรงนี้อีกนะครับตรงนี้เป็นสวิตช์ solenoid valve นะครับ solenoid valve สำหรับ pressure ลมนะครับผมก็จะตัวใหญ่กว่าแก๊สโดยทั่วไปเพราะว่า จะต้องทนบาร์ที่สูงถึง สี่ถึงห้า บาร์หรือบางคนถ้า modify ตู้ ปั๊มลมเนี่ยก็อาจจะต้องรับโหลดได้ถึงแปดบาร์เลยทีเดียวนะครับผม มาดูตรงส่วนของขั้วหน้าเครื่องนะครับขั้วหน้าเครื่องเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของบาร์ทองแดงนะครับผมบาร์ทองแดงทั้งสองเลยนะครับทั้งบวกและลบเลยนะครับเนี่ยก็จะนำไฟได้ดีขึ้นตรงนี้เป็นสายแก๊สออกไปทางหน้าเครื่องนะครับผมสาย สายแก๊ส ถ้าดูตรงนี้จะเห็นว่าขั้วของขั้วปืนนะครับผมก็จะเป็นลักษณะมีรูด้วยนี่ก็คือรูที่แก๊สออกมานะครับผมอันนี้อันนี้คือสายที่ที่เป็นสายลมออกมานะครับผมอันนี้เป็นสายลมนะครับผมเป็นรูลมออกนะครับ เรามาพลิกดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่ะด้านนี้เราจะเจออะไรบ้างนะครับผมด้านนี้เราก็จะเจอนะครับเป็น capacitor นะครับผมอ่าสี่ร้อยโวลต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดนะครับผมแล้วก็เป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับก็คือเกรดหนึ่งร้อยห้าองศานะครับผมซึ่งเกรดตัวทั่วไปที่ไม่ใช่เกรดอุตสาหกรรมก็จะเป็นลักษณะของแปดสิบห้าองศานะครับผมอันนี้อันนี้คือ แบรนด์ Nikatec เองเขาก็ใส่ใจตรงส่วนนี้เหมือนกันนะครับตัวสีขาวๆนี้เป็นเทอร์โมสแตทนะครับผมเทอร์โมสแตทซึ่งจะ ตัดการทำงานของเครื่องนะครับผมเวลาที่เกิดมันเกิดความร้อนอะไรจนมากเกินไปนะครับผมแล้วก็ปุ่มสีเหลืองหน้าเครื่องนี้ก็จะขึ้นโชว์ว่าความร้อนมันเกินพิกัดนะครับผมตัวนี้เทอร์โมสแตทนะครับ หลักๆนะครับตรงส่วนของอ่ะตรงส่วนอันนี้ อันนี้ก็คือเป็นภาคที่เป็นลักษณะของ High Frequency นะครับผม ปั่น Frequency ให้สูงมากขึ้นนะครับผมและเวลาเราทำงานปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะของการอาร์คได้ง่ายนะครับผมก็คล้ายๆกับเครื่องเชื่อม TIG นะครับผมเชื่อมอาร์กอนนั่นเองนะครับผม แล้วเราก็ย้อนมาดูตรงส่วนของ nameplate ของมันอีกทีหนึ่งนะครับผม nameplate ของมันก็จะเป็นโมเดล Cut สี่สิบนะครับผมทำงานกระแสไฟ สิบ แอมป์นะครับมีแรงดันไฟฟ้าโวลต์เนี่ยแปดสิบสี่โวลต์ถ้าปรับไป สี่สิบ แอมป์ก็อยู่ที่ เก้าสิบหก โวลต์นะครับผมเป็นตู้ ดี ซี ยู ศูนย์ หรือค่า โอ ซี วี อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง โวลต์นะครับผมโวลต์จะค่อนข้างสูงดังนั้นในการทำงานก็ต้องระวังนะครับผมในการทำงานระวังโวลต์สูงมันจะทำให้เกิดการอาร์คได้ง่ายทำให้สามารถดันเป็นลักษณะของ pilot ออกมาได้นะครับผม Duty Cycle นะครับผมมาดูค่า Duty Cycle นะครับ Duty Cycle ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอยู่ที่ สี่สิบ แอมป์ Duty Cycle ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามสิบ แอมป์นะครับผมกระแสกินสูงสุด iMax อยู่ที่ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับผมจังหวะการกระชากหรือจังหวะการกดสวิตช์ครั้งแรกนะครับแล้วก็ I efficiency เวลาเราลากยาวๆกินกระแสอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า แอมป์นะครับนี่คือกรณีของการปรับสุดนะครับผมปรับสุดโอเคอันนี้ก็คือไส้ในของเจ้าตัว Nikatec Super Inverter Cut สี่สิบ ครับ เรามาดูตรงส่วนของหัวตัดนะครับผมหัวตัดของเจ้าตัว Cut สี่สิบ นะครับผมไม่แน่ใจตรงรหัสโค้ดของหัวตัดนะครับผมเพราะว่าหัวตัดมันมีหลายโค้ดมากนะครับผมเราก็มาดูนะครับจะประกอบด้วยอะไรบ้างมาดูตรงส่วนของสายต่อก่อนนะครับผมตรงท้ายท้ายหัวตัดครับท้ายหัวตัดก็จะประกอบด้วย สายไฟนะครับที่ที่เป็นทองแดงที่นำกระแสไปหน้าตู้นะครับผมแล้วก็สายไฟลักษณะนี้ก็จะมีลักษณะของเป็นการนำลมไปด้วยนะครับผมเป็นลักษณะของเหมือนแก๊สรวมนะครับแต่ว่าแก๊สที่เราใช้ก็คือเป็นลมธรรมดาที่มาจากปั๊มลมนะครับผมพร้อมกับสายทองแดงที่อยู่ข้างในตรงส่วนนี้ก็คือเป็นลักษณะของนี่สวิตช์นะครับผมเป็นลักษณะสวิตช์สองพินนะครับ แต่แต่ติดปล่อยจากเฉยๆไม่มีอะไรนะครับส่วนสายเส้นเล็กๆนี้เป็นลักษณะของการใช้งานกับฟังก์ชัน Pilot Arc นะครับผมถ้าเราต่อก็จะสามารถใช้ฟังก์ชัน Pilot Arc ได้แต่ถ้าเราไม่ต่อมันก็จะเป็นลักษณะของการเขี่ย arc นั่นเองนะครับผม มาดูส่วนของ ตรงส่วนของหัวตัดนะครับก็จะมีสวิตช์ติดอยู่ที่ด้ามนะครับผมหัวตัดตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์สิ้นเปลืองทั้งหมด อ่ะ ที่ควรที่จะซื้อนะครับผมมา spare ไว้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับสี่ชิ้นอะไหล่สิ้นเปลือง อันนี้เป็นหัวตัดนะครับผมหัวตัดซึ่งไม่ค่อยจะพังเท่าไหร่นะครับผมแต่ส่วนที่จะต้อง spare ไว้ก็คือตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น shield cap นะครับผม shield cap ซึ่งก็จะ shield อยู่ด้านนอกสุดนะครับผมส่วนนี้จะไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามีความแข็งแรงค่อนข้างแข็งแรงครับแต่ก็คือเวลาถ้าเกิดว่าเราใช้งานแล้วมีบางคนเอาหัวนี่ไปเคาะด้วยอย่างเช่น ตัดแล้วมันไม่ขาดเลยนิดนึงแล้วก็เอาหัวนี้ไปเคาะก็อาจจะทำให้หัวนี้แตกได้นะครับผมอันนี้คือ shield cap นะครับผมตัวต่อไปก็คือตรงส่วนของอิเล็กโทรดนะครับผมอิเล็กโทรดก็จะเป็นลักษณะหัวตัดที่จะคล้ายๆกับการเชื่อมอาร์กอนที่ว่ามันจะทำให้เกิดการ arc ตรงหัวตรงนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามันกร่อนอย่างนี้นะครับหัวมันกร่อนเนี่ยก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะครับผมการการที่มันกร่อนก็เพราะว่าหนึ่งมันมันความร้อนเกิดขึ้นสะสมที่สูงมากเกินไปแล้วก็การระบายความร้อนไม่ทำได้ไม่ดีทำให้หัวมันละลายและมันกร่อนลงไปได้นะครับผมอันนี้ก็ควรที่จะสต็อกไว้นะครับหัวละไม่กี่บาทนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น insulate นะครับผมหรือ insulator นะครับผมก็คือตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน shield ที่จะป้องกันนะครับผมไม่ให้อิเล็กโทรด กับไอตัวทิปเนี่ยมันแตะกันนะครับผมเพราะจริงๆแล้วอ่าอ่าตัวนี้ถ้ามันแตะกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการ arc นะครับผมการ arc จริงๆแล้วมันเหมือนกับเป็นขั้วขั้วหนึ่งนะครับเป็นขั้วเล็กๆที่มันต่อมาเพื่อที่จะให้สามารถใช้ระบบ pilot ได้นะครับและจะเป็นลักษณะบีบให้ลำแสงพลาสมาเนี่ยมันพุ่งเป็นกรวยแล้วก็มีความคมมันมีความเป็นกรวยสวยงามคมพอที่จะไปตัดชิ้นงานได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมันละลายแล้วก็รูมันเพี้ยนไปเนี่ยก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะครับผมอันนี้คือสี่ชิ้นที่เราต้องเป็นอะไหล่สิ้นเปลืองที่เราควรจะซื้อมาสต็อกไว้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะซื้อสต็อกทั้งปีเนี่ยก็ซื้อมาเลยประมาณสัก อ่าอย่างละสิบชุดนะครับยกเว้นไอตัว shield cap เนี่ยก็อาจจะมีสักตัวหรือสองตัวก็ได้นะครับแต่ไอเล็กๆพวกนี้มันละลายได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมก็ซื้อไว้เยอะๆหน่อยนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดของเจ้าตัว Nikatec Cut สี่สิบ ในตอนที่ 1 ครับ